สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินเลาะนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดินเลาะชมบรรยากาศธรรมชาติ ในบ้านยามเย็นนะคะ จะออกไปปั่น ดูอะไรบ้างก็อากาศมันขมุกขมัวเหมือนฝนจะตกตลอดเลยนะคะ ก็มีอาการไอนะคะ เมสองวันแล้วไม่รู้ติดน้องหรือเปล่านะคะนี่นะคะ เหมือนฝนจะปล่อยๆด้วยนะคะ น้องก็เลยไม่อยากให้ออกไปไหนเดี๋ยวกลัวไม่สบายแล้วก็ ไม่มีมีแต่คนป่วยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ในบ้านนะคะ ก็เลยต้องหาทำคลิป ง่ายๆนะคะ ในบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะ ตอนนี้ดอกไม้ออกดอก กันนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ลีลาวดีกับอ่า ชวนชมกันลีลาวดีนะคะนี่นะคะ กำลังออกนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้มีอยู่ยอดหนึ่ง น่าจะลมพัดไปแล้วนะคะ กิ่งไปแล้ว ไม่รู้หลุดไปหรือยังเมื่อกี้นี่มันมีอยู่ช่อหนึ่งสวยนะคะเอทำคลิป ช็อตไปลง <laughs> ไปลงในช่อง ช่องฟ้านะคะนี่นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยนะคะอยู่ด้านบนนั้นนะคะ ดอก ก็ ธรรมชาติรอบตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ซูมขึ้นไปนะคะซูมขึ้นไป แล้วก็จะมีตรงนี้อีกช่อหนึ่งนะคะ มีช่อเล็กนี่ก็ อยู่ใกล้ๆก็สวยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะสวยงามนี่นี่ช่อนี้นะคะ มีติดดอกเยอะมากๆเลยนะเออติดหลายดอกเลยนะคะตรงนี้นะคะ ก็เวลาลมโชยก็สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะธรรมชาตินะคะ ยามเย็น บรรยากาศนะคะบ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ออกดอกดอกเล็กดอกน้อยนะคะ <laughs> ดอกไม่ใหญ่แต่ก็แบบออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ ชวนชมนะคะหน้าบ้านนะคะ ก็ออกจนโทรมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินเลาะนะคะเดินเลาะ หาชมบรรยากาศบ้านๆในมุมในบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเหมือนฝนมันจะปลอยๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็เมย์ก็กินข้าวอิ่มนะคะต้มซุปหม้อหนึ่งก็กินกันทั้งวันเลยนะคะวันนี้ <laughs> สามคนแม่ลูกนะคะ เพราะว่ากินกันไม่ค่อยได้นะน้องก็ไอแม่ก็แบบเอ้าคนมีแต่คนไม่สบายนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์เมื่อวานนี้ ไม่ได้เลาะหาเพื่อนเลยตื่นมาตอนดึกนะคะเหมือนมันไอเมย์ก็กินยาทั้งยาประจำด้วยแล้วกินยาภูมิแพ้ไปด้วยหลับเพื่อนๆค่ะตื่นมาห้าทุ่มทีนี้ <laughs> มาไล่ดูนอนไม่หลับจนถึงตีสองก็เลยนอนดูคลิปเพื่อนๆนอนดูคลิปเพื่อนๆไปเรื่อยๆ ก็ช่วงนี้ไปหาเพื่อนๆช้าหน่อยนะคะ ช้าแต่ว่าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เราแบบเนาะ นี่กันประจำนะคะ ก็จำได้นะคะ ช่องไหนเราก็จะไป ไปช้าไปเร็ว เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ช้าบ้างแต่ว่าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็พยายามจะไปให้หาเพื่อนๆให้ทั่วถึงนะคะ อันนี้นะคะ คราวที่แล้วเมย์มาตัดไว้นะคะ ตอนนี้ออกนะคะ ออก แตกใหม่นะคะ ดอกสะพรั่งเลยนะคะ รอบนี้มา ดอกเอ่อ ทองอุไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้มีหลายต้นนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยน้องเขาปลูกไว้ใหม่ๆนะคะ ด้านนู้นก็ ออกดอกเยอะเลยนะคะ ต้นใหญ่เนี่ยนะคะ ต้นใหญ่เมย์ไม่ได้ตัดเพราะว่าสูงนะคะ <laughs> ไม่กล้าปีนป่ายนะคะ ต้นสูงมากเลยนะคะ ส่วนต้นเล็กต้นน้อยก็ออกดอกกันสะพรั่งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านในเนี่ยนะคะ ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินดูต้นไม้ ว่านสี่ทิศ งวดนี้ออกรอบนี้ออกหลายดอกเลยนะคะนี่นะคะ วันนั้นเมย์ถ่ายไปเพิ่งจะมีสองดอก รอบนี้แบบเยอะเลยนะคะที่ตุมๆก็ยังมีนะคะเนี่ย แบบที่ตุมๆแบบยังไม่ได้ ยังไม่ออกก็ยังมีอีกหลายหลายดอกหลายตูมเลยนะเนี่ย <laughs> มีอีกหลายดอกหลายตูมเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะบ้านๆยามเย็นนะคะ เย็นแล้วนะคะเนี่ย เกือบหกโมงแล้วนะคะบรรยากาศมันกระมุกขมัว ใกล้หกโมงละก็อากาศนะคะ นี่ก็เดินเลาะๆในบ้านนี่นะคะ เพื่อนๆค่ะทำคลิปส่งงานพี่ยูหน่อยนึงนะคะ ช่วงนี้เมย์ก็มีแต่คลิปกับข้าวนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปปั่นเลย เพราะว่าเช้าก็ยุ่งนะคะ เย็น เช้าก็ต้องทำกับข้าวเนาะ ไปปั่นไปจะได้กลับมาพอดี แม่กับน้องหิวนะคะ เมย์ก็เลยช่วงนี้เนาะ ก็หยุดปั่นก่อนนะคะ ก็ทำคลิปรอบๆตัวนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็เลาะส่งเลาะชมดอกไม้หน้าบ้าน <laughs> ต้นไม้ดอกไม้แบบ ในบ้านเรานี่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติบ้านๆยามเย็นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะนิดๆหน่อยๆ เป็นการส่งงานพี่ยูยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายค่ะ